อ่าฮะ
ทำไงเหรอ
คุณก็ตอบว่าไม่ทำอะไรเลย
คุณก็ถามว่าทำไมล่ะ
เพื่อนคุณก็ตอบว่า
แล้วแกมายุ่งกับพวกฉันทำไม
เออ
อ่า เฮ้
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนก็ถือปืนมา
เพื่อจะยิงหัวคุณ
และคุณก็โดนเพื่อนยิง เอ๋ ถามคนจะถามว่าทำไมล่ะ
เออ
เออ
เพื่อนคุณก็ตอบว่าไม่ต้องยุ่ง
เอ้ย
ทุกคนก็
พอแล้ว อ๋อ
เพื่อนคุณก็ตอบว่าได้เลย
คุณก็โดนเพื่อนตีกันเป็นครั้งที่สอง
เพียงค่ะขอจบเพียงแค่นี้มาสู้กันเถอะ เอ้ย
ก็ถามว่า
อยากสู้กับฉันเหรอ
เรา
คุณก็ตอบว่าทำไมต้องมาสู้กันล่ะ
เพื่อนคุณก็ตอบว่าไม่รู้สิ
ผมได้สร้างห้องปิดตายมหึมาแห่งนี้ ผมได้สร้างห้องปิดตายมหึมาแห่งนี้ No, no, no.
Come on.
สวัสดี คนอยู่หรือเปล่า 7:07 เอ่อ ผมได้สร้างห้องปิดตายมหึมาแห่งนี้ ผมได้สร้างห้องปิดตายมหึมาแห่งนี้ Come on. หวัดดี คนอยู่หรือเปล่า 7:07 เอ่อ ผมได้สร้างห้องปีศาจมหึมาแห่งนี้ ผมได้สร้างห้องปีศาจมหึมาแห่งนี้